สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดนะครับผมมื้อนี้ผมใส่เบ็ด เหยื่อไส้เดือนนะครับกับเบ็ดเฮาสี่สิบหลังนะครับผมมื้อนี้ผมได้ไส้เดือนมา นี่ครับผมไส้เดือน ไส้เดือนใหญ่นะครับผม ช่วงนี้ก็หาได้อยู่ครับผมมันยังซุ่มอยู่หาน้ำ ให้หน้าเขาด้วยครับให้หน้าเขา จะมีขวยไส้เดือนอยู่เพราะว่า ช่วงนี้คนเพิ่นเกี่ยวเขาออกเบิดแล้วก็สิมีไส้เดือนมันสิอยู่ในหน้าเนาะ มันซุ่มดินมันซุ่มก็ยังพอหาได้อยู่ครับ กะ ไม้นี่ผมเคยมาใส่แล้วเทื่อนึงแต่ว่าผมใส่เราขอบๆเนาะ มื้อนี้ผมสิลงลุยใส่ใน ไอ้ปลาเขาที่เพิ่นเกี่ยวออกนะครับผม ก็สิ ใส่เสียบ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 ไป เอาใส่แบบคล้ายๆว่าเบ็ดป้อมนะครับผมย้ายย้ายย้ายไปเลยใน ในไหหน้านี่ ให้ใหญ่ๆติดหนองนี่ให้ให้ปลาเขานี่ เพราะว่า มันน่าจะมีปลานะผมมาหากิน <coughs> น้ำปลาเขาน้ำกอเขาเนาะ กะ นี่แหละครับผมเบ็ดเฮา เหมือนใส่สายเงานะครับ สายเงา สายเงาเติบอยู่เพราะว่า ก็ กะว่าให้มัน ลากไป <laughs> ตามใจชอบเลย <laughs> ครับผม ไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ จานเมา ท้าพ่ออยู่นี่ได้อลูก นี่บ่ นอนถ่ายอยู่นี่นะเฝ้าของนะ นะ นอนถ่ายนี่นะ เดี๋ยวไปใส่ ใส่เบ็ดก่อน ขอดต่อเฟืองไว้นะมันจักหน่อยพี่น้องกัน กันหลง เพราะว่าเขาลุยเลยมันนี่ คันแท้มันบ่มีเราก็ใส่สูตรนี้เลยพี่น้อง ไปเลย สูตรนี้จะเป็นอย่างไรพี่น้องเอ๋ย ใส่เดือนใส่ใหญ่ๆอยู่เด้ กะว่า ปลาตัวใหญ่ <laughs> ลมก็แห้งเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมจะขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆนะครับจังถามมาลุ้นผลงานกันว่าเป็นยังไง สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับผม นี่ครับผมที่เขาใส่เบ็ดไว้เมื่อวานเนาะ ไปครับผม ไปลุ้นไปเบิ่งน้ำกัน อากาศมันเย็นสิมีปลาบ่ล่ะพี่น้อง ปลากินเบ็ดเขาบ่ เบ็ดขึ้นนิ่งนะ เบ็ดนิ่งเลยครับ คือบ่เนาะ เหลือแต่หัวพี่น้องเอ้ยเหลือครึ่งนึง ยังวุ้นนี่มากัดไปบุญ เอา เหลือแต่หัว โอ้ยยันบ่มีปลาพี่น้อง ยันบ่คืออยู่นี่ โอ้ย อุ้ยหลังนี้ ปลาคอครับพี่น้อง โอ้ คอ รุ่นปน รุ่นปนรุ่นปน รุ่นปนฮะพันสายไปสิครับ นี่ เงียบกิ๊บครับ ส่วนใหญ่ไปทางเงียบเลยพี่น้อง โอ้พี่น้อง เดี๋ยวนะ เบ็ดเขาคือเป็นแนวนี้เหมือนกันนะ เบ็ดไปใส่ เกิดการเสียของเบ็ด โห เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งนะ ปลาดุกปลาดุกโอ้โหคันซิงงามๆ สวยเลยครับ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้องอือ ลาบอิ่มอยู่พี่น้องตัวนี้ เหมือนกัน พันสายเอาด้วย <laughs> มันอยู่ลึก มันอยู่นี่ พันเอาแบบนี้เลยครับนี่ครับผม โอ้ยแต้มงามๆนะครับปลาดุกปักลายจุดคันซิ่งงามๆ พันสายเอา เสียงปลาสวบใส่ เสียงปลาสวบพี่น้อง สิติงติงว่าเป็นหลังนี้บ่ ใช่หลังนี้บ่ โอ้ อืม โอ้โหโหโห นี่น้อง เต็มสวยอยู่ครับไอช่อนไอช่อน เต็มสวยครับ เบิดแห้งแล้ว <laughs> สวบขึ้นมาหายใจนะ เออ ขอพันสายไปเลย พันสายเอาพี่น้อง ยังไปปลด <laughs> ไปโคกเขา อืม โอ้งามครับ เออเด็กการอยู่ เออยังสีเห็นไหม <laughs> ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี่บอ มาบนพี่น้อง ขวางหยาอยู่ด้วยล่ะ ขวางอยู่แต่ว่าบ่มีตัว ท้ายก็บ่ถือ ว้า เด็ก ต้มเด็กแกงอยู่ดอกพี่น้อง นี่ ไปไปสรุปผลงานกันครับวันนี้ นี่ครับพี่น้องผลงานเขา หนึ่งแต้ม สองแต้มนะครับผมและก็สามแต้มนะครับ นี่ครับผมพ่อ พ่อได้ ต้มได้แกงอยู่ครับพี่น้องเนี่ย สามโตเนาะ น้ำมันเย็นอากาศมันเย็นกัน <laughs> กินพอดีป่ะเนี่ยสี่สิบหลังได้มาสามโตนะครับเหยื่อไส้เดือน เดี๋ยวผมจะสิปลดใส่ถุง ลงไปหมดละใส่น้ำปลาเขาทำไมมองเป็นเกียวเขาออก เอา ก็ วิธีแบบบ้านๆเขานะครับหาอยู่หากินกันได้มา กับข้าวเช้าพอดีครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้หากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ